สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมครูบอลโซล่าเซลล์นะครับ I am teacher วันนี้เราออกมาติดตั้งงานโซล่าเซลล์นะครับ ก็เป็นชุดที่หลาย ๆ ท่านคงได้ดูได้เห็นไปแล้วนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปรีวิวไปเรื่อย ๆ นะครับ ไว้ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลตะโหนดนะครับอำเภอโนนสูง นะครับโนนสูงโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมาบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็ห่างจากผมไม่ไกลมากนะครับ สักประมาณสัก 40 กว่าโลได้นะครับ ก็วิ่งมาติดตั้งนะครับ เซตวันนี้เนี่ยเป็นเซตที่อยู่เป็นบ้านสวนครับ อยู่กลางนากลางไร่เลยนะครับ ก็สังเกตบริเวณรอบๆนะครับ ไม่มีบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ชื่อก็เป็นทุ่งบุรพาฟาร์มนะครับของพี่หนึ่งนะครับ ก็ได้ใช้บริการนะครับ เซตนี้นะครับออกแบบระบบมานะฮะอินเวอร์เตอร์ขนาด 6 กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 10 กิโลวัตต์ แล้วก็แผงเนี่ยเราใช้เป็นตัวแผงของไทน่านะครับ 395 วัตต์ เป็น สองหน้าแผงสองหน้านะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็อยู่บนหลังคานะครับ ติดตั้งแผงบนนะ ส่วนคลิปการติดตั้งแผงผมจะลงตามคลิปนี้นะครับ ผมก็นี่แหละครับถ่ายจากบ้านหลังนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีการ ติดตั้งแผงเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ชุดมาตรฐานนะครับ ชุดมาตรฐานเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูระบบก่อนคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลย อันนี้ก็มีทีมงานครับทีมงานเดินตามอยู่ข้างหลังเดิมครับ เด็กไม่ใช่เด็กฝึกงานครับ เด็กที่มาทำงานนี่แหละนะครับ ก็ในห้องนี้ครับเป็นห้องเก็บของเดิมของพี่หนึ่งนะครับ ของเจ้าของบ้าน ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณภาพรวมในห้องนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืองานที่ติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือห้องก็ถามว่าปลอดภัยไหม มีห้องแยกออกมาก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นบ้านไม้นะครับ เราต้องเซตค่าเซตอะไรต่างของอินเวอร์เตอร์ให้ลงตัว ก่อนที่จะไปดูด้านในครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ในการออกแบบระบบพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ เราต้องออกแบบให้สอดคล้องกับผู้ใช้งานนะครับ ดังนั้นทุกๆครั้งที่ลูกค้าจะถามผมเนี่ยว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้แบตเท่าไหร่นะครับ ผมจะไม่ค่อยตอบ ผมจะตอบแล้วก็ถามกลับคืนว่าพี่จะใช้อะไรนะครับ เวลาที่ผมถามลูกค้านะครับ ผมถามตลอดว่าลูกค้าใช้อะไร ให้ list เป็นรายการมาเลยนะครับ ข้อที่ 1 ใช้แอร์ ข้อที่ 2 ใช้พัดลม ข้อที่ 3 ใช้ ตัวเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย พอเรารู้กำลังวัตต์แล้วนะครับกำลังวัตต์ไปดูได้ที่ nameplate นะครับ nameplate คือ หาตามน่าจะอยู่ด้านหลังของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอากำลังวัตต์มารวม แล้วก็คูณจำนวนชั่วโมงเข้าไป บอกผมแค่นี้ครับ บอกผมแค่วัตต์อาวหรือว่าหน่วยที่ใช้ก็พอ ผมจะได้ออกแบบดีไซน์ให้ทั้งระบบเลยนะครับ อย่างเช่นของพี่หนึ่งตรงนี้นะครับ มีแอร์ตอนนี้มีแอร์ธรรมดานะครับ 12,000 BTU มีปั๊มน้ำ2แรง มีปั๊มลม1แรงนะครับที่ต้องใช้งานตลอดนะครับพอดีว่าพี่แกทำฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็อย่างอื่นเป็นปั๊มอัตโนมัติแล้วก็ไฟทั่วไปนะครับจุดที่เป็นบ้านที่นอนจริงมีอยู่ประมาณ3จุดนะครับก็จะติดตั้งอันนี้ก็จะมีแอร์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะติดตั้ง 9,000 BTU นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยออกแบบระบบแล้วเนี่ยนะครับกับจำนวนที่เปิดนะครับแล้วก็เน้นช่วงกลางวันเป็นหลักด้วยก็แบตเตอรี่ครับใช้เป็น NMC นะครับขนาด 48 โวลต์ 120 แอมป์2โมดูลนะครับรวมกันเป็น240 นะครับก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆครับ 10 กิโลวัตต์อาว นะครับแบตเตอรี่ 10 กิโลวัตต์อาวทีนี้มาดูในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 6,000 วัตต์แน่นอนครับช่องของผมก็ต้องเป็นงานประกอบเองนะครับ เรามาดูข้างใน อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับขนาด 6,000 วัตต์นะครับพร้อมบอร์ด 24 MOSFET นะครับ run ได้สบายนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ charger ครับเลือกใช้ขนาด 60 แอมป์ 60 แอมป์คิดจากอะไรถึงได้ 60 แอมป์นะครับก็ดูที่สเปคแบตเตอรี่เลยครับ 60 แอมป์ที่ชาร์จนะครับกับแบตเตอรี่ 240 แอมป์นะครับผมกดเครื่องคิดเลขไปด้วยเลย 240 แอมป์นะครับ 240 ผมจะชาร์จไม่เกิน 0.3 C นะครับ 0.3 จะได้อยู่ประมาณ 72 แอมป์ดังนั้นตัว 60 แอมป์นะครับสามารถควบคุมการชาร์จได้ครับอยู่ที่ประมาณ 0.25 แอมป์ 0.25 C นะครับนี่คือ C rate ของแบตเตอรี่นะครับส่วน C rate นั้นคืออะไรนะครับสามารถย้อนกลับไปฟังที่ผมอธิบายไว้ได้นะครับก็มันสอดคล้องกันครับแบตเตอรี่นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้ามี load ใช้งานอยู่มันก็จะแบ่งชาร์จแบ่งใช้ด้วยอย่างเช่นตอนนี้ผมเอาคลิปแอมป์คล้องไว้นะครับค่าที่คลิปแอมป์ตัวนี้ไม่ติดลบนะครับ 13 แอมป์นี่คือพลังงานผลิตได้เยอะนะครับพลังงานผลิตได้เยอะแต่มีการใช้ไฟไปที่เท่าไหร่เราสามารถดูได้ที่หน้าตู้นะครับ600 กว่าวัตต์ ตอนนี้กำลังเปิดแอร์ขนาด 12,000 BTU อยู่นะครับแอร์ธรรมดา นะครับมันก็จะมาชาร์จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีแสงแดดนะครับตัวคลิปแอมป์มันก็จะติดลบพอติดลบปุ๊บนะครับนั่นหมายความว่ามันจะดึงจากแบตไปใช้นะครับสรุปได้ง่ายๆว่าตอนกลางวันเราใช้ไฟจากแผงโดยตรงนะครับพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ อย่างอื่นมีอะไรอีกมี MCCB นะครับขนาด 100 แอมป์เป็นตัวตัดนะครับก็เป็น safety ครับมีพัดลมทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์คร่าวๆนะครับของผมมีระบบ protection อะไรบ้าง มีครบเลยครับสำหรับการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์มีครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นต่ำตัด สูงต่อ overload นะครับมีหมดเลยแล้วทำงาน auto ด้วยนะครับปัญหาที่ลูกค้าเจอนะครับก็คืออินเวอร์เตอร์ตลาดเนี่ยในบางรุ่นบางตัวนะครับพอมันตัดปุ๊บมัน low voltage ปุ๊บ เช้ามาเราต้องไปกด reset มัน นะครับมันจะไม่กลับมาทำงานแต่ว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับประกอบขึ้นมาเองครับ โปรแกรมง่ายๆครับอยู่ที่หน้าจอนะครับพอมันตัดปุ๊บพอเช้ามาถ้ามันชาร์จถึงจุดที่เราตั้งไว้แล้วนะครับก็จะกลับมาทำงานต่ออัตโนมัตินะครับมาดูอีกตู้หนึ่งครับตู้ control ตู้ combiner นะครับ นี่เลยอย่างที่ผมบอกไปครับเราอยู่ท้องนาแต่ว่ามีไฟครับแต่ว่า ต่อมาค่อนข้างไกลนะครับไฟตกมากนะครับ ลดลงไปเหลือถึงประมาณเกือบ180เลยนะครับซึ่งมันใช้งานไม่ได้ นะครับในการออกแบบระบบเราก็ต้องออกแบบให้ครอบคลุมนะครับมี ATS ครับมีไฟเบรกเกอร์จากการไฟฟ้ามีอินเวอร์เตอร์ใช้งานแผงนะครับ surge กันฟ้าผ่าลง ground ให้เรียบร้อยนะครับทีนี้อธิบายเพิ่มเติมได้หนึ่ง trick เล็กๆน้อยๆกรณีที่เราจะใช้อินเวอร์เตอร์อยู่นะครับจะผ่านตัว Shino Timer จากอินเวอร์เตอร์มาเข้า Shino Timer ครับแล้วก็เข้า ATS จ่าย แต่ถ้าเป็นไฟบ้านครับจะไม่ผ่านตัว Shino Timer ในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงๆเช่น ฝนไม่ตก <laughs> ฝนตกมา 3-4 วันแล้วไม่มีแดดจริงๆนะครับ แล้วเราไปดึงใช้การไฟฟ้าอยู่ที่เป็น backup เนี่ยนะครับแล้วมาผ่านตัว Shino Timer ต่ำกว่า180 ตัดไม่ทำงานลูกค้าจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับอย่างน้อยๆก็มีเอาไปเลี้ยงแสงไฟสักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับนี่คือการออกแบบ trick เล็กๆนะครับวิเคราะห์ให้ขาดนะครับแล้วเราค่อยออกแบบให้ลูกค้านะครับ ก็สายไฟใช้งานครับเราไม่ได้ไปไกลนะครับลูกค้าก็อันนี้เตรียมไว้ให้นะครับเป็นสายเบอร์4นะครับ งานติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับแบตเตอรี่ใส่เคสใส่อะไรแน่นหนานะครับก็ แข็งแรงนะครับนั่งได้นะก็มันแข็งแรงอยู่แล้วมาตรฐานเลยนะครับเป็น NMC งานติดตั้งครับเดินท่อ Wi-Way เดินท่อเก็บสายนะครับออกไปนะครับจนถึงแผงตรงนู้นเลยอันนี้จับๆหน่อยนะครับเดินแผงแบบเปลือย <laughs> นะครับก็ทนได้อยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นระบบคร่าวๆนะครับที่ อยากจะรีวิวให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็เปิดใช้งานอยู่รวมถึงปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกนิดนึงนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยลูกค้าใช้เป็น ปั๊มน้ำขนาด2แรงนะครับปั๊มน้ำขนาด2แรงก็สตาร์ทลองดูที่ Shino Timer นะครับกินไปประมาณ 16-17 แอมป์เลยนะครับแล้วก็มา running ที่ประมาณ8แอมป์นะครับก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับส่วนแอร์ที่เปิดอยู่ก็จะเป็นแอร์อยู่หลังนี้ นะครับแล้วก็มีไฟรอบบ้านเลยรอบสวนเลยนะครับ ดูภาพรวมของหลังที่เราติดตั้งนะครับก็จะเป็นหลังนี้เป็นทรงน็อกดาวน์ นะครับไม้ดีมาก นะส่วนสายไฟต่างๆก็เดี๋ยวช่างไฟจะมาเดินเก็บอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่เรามาติดตั้งนะครับแผงก็อยู่ด้านบนนะก็ ส่วนแผงเนี่ยถ้าอยากจะเห็นอยากจะดูเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปได้ที่ผมจะลงนะครับก็จะเป็นคลิปการติดตั้งนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าเราต้องทำยังไงการยึด L feed การใส่ตัวต่อรางนะครับ mid clamp end clamp ใช้กี่ตัวต่างๆนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้ นะครับสำหรับชุดนี้ครับราคาเท่าไหร่ บอกก่อนนะครับตรงนี้ผมต้องไปดูที่หน้างานนะครับส่วนตัวเลขกลมๆก็อยู่ประมาณ150,000 160,000นะครับราคาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าในโคราชเนี่ยไม่ไกลมากไม่เกิน100 โลเนี่ยผมไปติดตั้งให้ก็ไม่มีค่าเดินทางนะครับส่วนไปต่างจังหวัดไหมไปครับ ไปทั่วประเทศเลยครับแต่ว่าก็ ต้องดูที่ระยะทางนะครับก็โดยปกติทั่วไปผมไปก็กิโลละ 4-5 บาทแล้วแต่พื้นที่ที่จะไปนะครับถ้าพื้นที่ที่ไปก็ง่ายหน่อยก็4 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าพูดคุยกันก่อนนะครับอย่าพึ่ง ตกลงปลงใจอย่าพึ่ง confirm ผมนะครับบางคนโทรมาปุ๊บดูคลิปมาหมดแล้วนะครับครูบอลบอกว่าอยากรู้อะไรให้ดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยถามโทรมาปุ๊บขอเลขบัญชีครับขอเลขบัญชีจะโอนมัดจำให้ยังไม่คุยเลยนะครับอย่างนี้ผมไม่สบายใจนะครับผมเองไม่สบายใจนะครับก็ต้องไปคุยกันก่อนงานที่ผมจะรับติดตั้งนะครับที่ไม่ใช่งานประกอบส่งเนี่ยก็ผมต้องไปดูที่หน้างานนะครับดูที่หน้างานถ้าเราคุยกันโอเคตกลงแล้วนะครับว่าจะใช้ระบบไหนนะครับก็ค่อยมัดจำงานกัน นะครับส่วนตัวผมเองผมไม่ได้มีทุนเยอะนะครับผมก็จะมัดจำค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็จะสั่งของออเดอร์ของนะครับประกอบจนเรียบร้อยแล้วก็ค่อยพาทีมงานออกไปติดตั้งระยะเวลาในการติดตั้งก็ 2-3 วันนะครับหรืออาจจะวันเดียวนะครับแล้วแต่สถานที่แล้วก็ หน้างานอีกทีนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย ผมได้มาติดตั้งแผงไว้ โอ้เกือบเดือนนะครับพอดีล้อแบตเตอรี่นะครับพอมาวันนี้ปุ๊บผมก็ติดตั้งตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะครับเสร็จประมาณ 11 โมงนะครับตอนนี้ก็ เก็บงานต่างๆเดินไปเดินมานะครับก็บ่าย 2ดูกำลังชาร์จต่างๆก็กำลังดีนะครับกระแสที่ขึ้นสูงสุดที่ดูเมื่อกี้ก็ประมาณ 50 แอมป์นะครับโอเคนะครับท้ายนี้นะครับท่านใดที่สนใจหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะให้เราช่วยออกแบบระบบให้นะครับใช้ ในบ้านทั่วไปนะครับที่เป็นภาพรวมเลยเนี่ยนะครับก็ใช้ผมเลือกใช้เป็นหม้อแปลงเทอรอยเนี่ยมันทนทนอยู่แล้วนะครับมีบริการมี survey มี service ต่างๆให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์โทร 0872500566 นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับใต้คลิปได้แล้วก็ที่สำคัญครับฟังให้จบแล้วจะรู้ครบทุกอย่างผมไม่เคยกักนะครับโทรมาสอบถามได้ไม่ติดตั้งไม่ว่าไปดูหน้างานฟรี นะครับถ้าไม่ไกลเกินไปนะครับโอเคท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ